ปกติแล้ว ก็ยังสิบ่ทันได้ใส่ชุดแต่ว่ามื้อนี้ทางทีมงานครูเพิ่นอยากเห็นนะเพื่อได้เบิ่งภาพรวมแล้วก็อาจสิ มีหม่องปรับเปลี่ยนก็เลยสิได้เริ่มใส่ ขนพวกนี้เซตใหม่ที่สั่งมา ไอ้กระบะผู้ชายนี่เฮาบ่ได้เสียบแต่ว่าเฮาสิได้เติมขนลงไปอยู่ บ่ไอ้ของผู้ชายเฮาบ่ได้เสียบขนบ่แต่ว่า โตโค้งมันนี่นะ โค้งมันนี่เฮาสิได้เพิ่ม แม่นครับขนไก่เฮา ที่เฮาสั่งมาย้อมสีแดงอัดทั้งหลังก็ได้ สีแดงสีเดียวเลยบ่ต้องย้อมสองสีมันยาก อัดทั้งหลัง
มันก็เป็นงามก่อนมันบาง สีมันยอมมันบาง
อ๋อหัวพวกหัวเขาเอามาบริเวณนี้คือเก่าแต่ว่ารถเดี๋ยว รถคันไหนใส่รถ
คันนี้ค่ะ
มันลังใหม่อยู่ในหนีมันบ่
บ่มีลังใหม่พระเดี๋ยว
เขาส่องไปดิ ผมว่าสิถามหาอยู่มันก็หอด มานำกันสิ ลูกสาวไปอยู่วงใดก็ลูกสาว
ไปอยู่น้ำเสียงแจ๋วจ้ะ
ที่ มันกระจัดกระจายกัน นี่ครับอีกอันนี้ เสียบตามให้กลางเลยลูก เสียบทั้งของผู้ชายมันนี่เลย ใหม่มัน อันซ่องกับใหม่บ่ได้วัดขนาดใส่กันบัดนี้รวม ก็เลยมันเพิ่ม กาวมันก็หลุดออกมันเฮ็ดแล้วโดนเฮ็ดแล้วตั้งแต่เดือนมีนาบัดนี้เอามาเข้าโกดังบัดมันฮ้อน ฮ้อนแล้วที่นี่กาวมันก็เลยไหลออกฮัลโหล
สวัสดีแผนก
สวัสดี
คอสตูม เฮ็ดหยังกัน หมอนางเฮ็ดหยัง
เช็คขนไม้จ้า
เช็คผลใหม่เช็คจำนวนว่ามีน้อยมีหลาย
เช็คแม่ว่าที่ได้ซื้อเพิ่มอีก
สิได้ซื้อเพิ่มอีก
เช็คความว่ามันห่างมันขาดเพราะว่าเอาไปไล่สวดเบื้องหันเนี่ย
อ๋อ
<laughs> วันนี้ใส่ขึ้นไหม
ก็สิได้ซ่อม
ซ่อม
หลังจากที่เฮาตากอยู่
ตา
3-4 มื้อเนาะ
มันนี่ก็จะมาเช็คว่ามันหักมันขาดก็จะได้ซ่อมไหม
บัดนี้ก็สิมาเช็ค
คนนะกองเอเดคนอันซ่อม
ปีนี้มีจากสีมีเพิ่มมาจากสี
ปีนี้มีอีกสีอันสีเหลือง
สีเหลือง สีแดง
กับขนลาย
โอ้
ขนไก่ไก่ฟ้า
มีมาเพิ่มอีก ป้า
ไก่ฟ้าของ
คอสตูมสิไหวบ่เนาะวันนี้เนาะ
คนแบบ สูงกว่าคนเต้นอีกขน ไหวให้เก่าล่ะ ไม่ไหวก็ต้องไหว
นับเฮ็ดมัดหนึ่งมีจากการ
มัดละ20
อ๋อถ้าเฮ็ดมัดแบบนี้พี่น้องมัดละ20นะครับหนึ่งมัดคือ20
มัดละ20แล้วก็
มัดละ 20เพื่อที่จะเช็คจำนวนได้ง่ายๆ แต่เวลาเขาออกงานเนี่ยเขามัดแบบนี้บ่
ว่ามัน บ่มัดเลี้ยงเป็นอะไรคือ
บ่มัดเลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงแยกสี
เลี้ยงอย่างเดียว
ใส่ลัง
แต่ร่างไผร่างมัน
อ๋อ
ตอนนี้คือเช็คคือ
นับเบิดบ่นี่
หมด
ป๊าด
ที่ซักมันนับหมด
ที่ซักว่าหันนับเบิดพี่น้อง อันนี้คือฟาร์มขนใจเกินร้อยแต่ยังบ่ทันเบิดซ้ำนี้เด้ก็สิมีออกมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อันนี้ 2สีเนี่ยเหลืออีก5สี
เหลืออีก5สี6 7สี7สีมันนี่7แสงหรอ
แต่ว่าคนไก่ป่าเนี่ยจะไม่นับหรอกเพราะว่า
อ๋อ
คนดู
นะครับเพิ่นก็สินับเพชรมาละ20นะครับเพื่อที่จะนับว่าสีนี่มีเท่าใดนะครับ เพื่อที่จะส่งยอดถ้าบ่พอจังซื้ออีกนะครับพี่น้อง
อันไหนนับแล้ว ฐานก็ ว่ามันเด็กเด่นสื่อมัน มานั่งปลาบ่อันนี้มันมาอย่างนั้นล่ะ เลี้ยวเบิ่งหามันเป็นเลี้ยว
นักเรียนทั้ง
เรียนยังก็มานักเรียนบ้านใด
นักศึกษามาอย่างว่า
ตอนนี้ก็มา
เพราะว่าบักอัน
เปิดหน้าเปิดตา
ว่าบักน้อยอันแดนเซอร์ไหมอันมันอันนี้
ตากมันคือบ่แดด
แม่แต่มันสู้ก็ต้องตากมันเจ้าเลย ให้รถ ถ้ามันสู้ก็ต้องตากหรอก เอาที่มันรีบตากนะ
เขาคอยมีกู้เลย
ไม่
ของเขาไม่ไรนี่
ต้องตากอันไหนเราบอกว่าอันไหนที่มันนั่นต้องตากไหมอันคู่หรือไปตาก
มึงแม่มันใกล้กันโคตรเป็น
เพราะว่าแต่โอไปมันก็เป็นเองดอกเพราะว่าอันนั้นมันเดียวกันเอาใช้ล่างไว้นี่เหรอ
โอ้ มันโอไปนั่นล่ะมันกู้แล้วนี่มันขึ้นดีแล้วนี่ เสียบมือแรง
เอามือแรกนี่ก็เสียบแล้วบ่
สิทดลองเสียบ
มือลองทดลอง
แมลงสิทดลองเสียบ หัวเขียวขนลาย
เพราะว่าเขารันคอนเสิร์ตเนาะ กระบะเสียบกระบะ
กระบะผู้ชายบริเสียบ
กระบะผู้ชายบ่ได้เสียบป๊าดพี่น้องมื้อนี้เสียบคนแล้ว
กระบะลอยกว่า
กระบะลอยกล้วย ถ้าติดตาม
400ทั้งหมด400 กระบะ
ทั้งหมด 400กระบะป๊าด
ตุงอีก
รอติดตามครับเปิดฤดูกาลวันที่27กันยายนนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรนะครับในกลุ่มปิดเปิดฤดูกาลก็ทักไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ157 บาทครับ
ซึ่งดอกบัวเนี่ยนั่นบ่
ลายอยู่หัวหน้าแต่มันบ่หนัก
อันนั้นเก็บยากพร้อมแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าปีนี้จังพวกดอกไม้ยังหยังสิมันก็บ่แม่นงานหนักแหมมันก็เบามันก็มีพวกชิ้นใหญ่ๆพวกหยังสิก็ซ้ำกันก็เลยอันนี้รอบแรกเขาผ่านไปเนาะก็เลยสิอยากให้วางแผ
บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะ
นจริงๆแล้วก็สิได้ให้เฮ็ดแม่ครัวล่ะแต่ว่าช่วงนี้มาซอยอันนี้ก่อนเด้อนะซอยช่วงนี้ช่วงเขาซ้อม
ให้เราซ้อมไว้ก็ได้เดี๋ยวเราอยากเฮ็ด
เขาต้องวางแผนดีๆคันบ่วางแผนคือมันคนหลายแม่นบ่ คันเฮาเข้าใจบ่ตรงกันว่าเฮาสิเอาไปวางไว้ไสในขณะซ้อมเนี่ย มันสิหายแล้วมันสิเสียเวลาในการเฮ็ดแม่นครับ
หายาก หายากความ
นั่นล่ะก็จังใดก็ ผู้ใดแม่นุ่มอาจเนาะหัวหน้าทีมแม่นบ่นี่เคยดูแลลูกน้องบ่ support ลูกน้องบ่นี่
เรา
จมอย่างเดียวคำเดียว
ไปจมมาอย่างเดียว
อย่าจมเขาต้อง ทุกคนก็เว้ากันได้หลายแต่บ่มีการว่า คือมันหลายอย่างเนาะจังปีบางหันบางคนก็ว่าเจ้าของเฮ็ดหนักเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหยังคันทุกคนแบบว่ามีใจเป็นกลางที่มันตรงกันอ่ะมันสิบ่มีความเพราะว่าทุกคนมันบ่มีผู้ใดอยากเอาเปรียบไผว่าบ่อยากให้คนเอาเปรียบฉะนั้นเฮาก็อย่าเอาเปรียบคนเฮาฮู้อยู่แล้วว่าหน้าที่เฮามีแบบใดเฮาก็เร่งมาแล้วก็เฮาก็อย่าเบ้าลำไรอันใดที่มันแบบมันหลายคนแม่นบ่ล่ะมันก็หนักซุคนล่ะ costume ก็นะแดนเซอร์เขาก็หังหนักกันบ่
นี่แม่ บอกเราอย่าบอกลำไรหลาย
นี่วิทย์จะเว้าลำไรไหน
บ่เว้าลำไรจังได
แดนเซอร์เขาก็หนักแม่นบ่
ให้เว้าบ่
อันนี้คือเฮาเป็นหน้าที่เฮาคือ support เขาซ้อม2 เดือนบุนี้อันนี้เฮาว่าก็มา แม่นบ่ใหญ่ว่าเขาก็ถือว่าเขาหนัก นะครับกับอันใดที่มันปรึกษาหาใดหาเรื่องกันได้เพื่อที่แก้ไขปัญหามันผ่านไปแต่ละมือกับคุยกันดีๆอย่าอคติต่อกัน
ย่ามเอิ้นเอิ้นแล้วบ่แม่นว่าเดี๋ยวถาผู้นั้นก่อนถาผู้นี้ก่อนถาถ่ายมันพร้อมกันหมดคือมัน
บ่ต้องถ่าดอกมาโลด กินครับแล้วก็ ที่จริงแล้วคันว่าสมัยใหม่เขาจะบ่ค่อยถือกันเนาะ แต่อยากบอกว่ามันเป็นเครื่องมือทำมาหากินเขาแม่ คันบ่เป็นแต่เหยียบคือหลีกเลี่ยงเลยล่ะอย่าไปเหยียบอย่าไปขาม แม้ว่ามันสิเป็นส่งเป็นกางเกงแต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินเขาไม่ล่ะ เขาก็ต้องห้อยต้องแขวนหรือต้องว่างดีๆพวกหัวคือกันหัวเนี่ยมันจะเป็นของส่วนกลางที่ฝ่ายคอตูมมันเตรียมไว้เนาะ เพิ่นก็สิเสียบสิหยังไว้เขาก็อย่าทิ่มมาลากจากใจต้องว่างต้องเอียงไว้ดีๆเพื่อปล่อยมัน บ่ชำรุดนะครับ เวลา เขาสิเตรียมใส่สุดนี่มันก็สิมีการเลี่ยงเพลงเนาะเขาก็เบิ่งตามสคริปต์ชุดใดสิเขาได้หยิบก่อนเขาก็เลี่ยงไปตามลำดับอันนี้ทุกคนต้องไปทำการบ้านแล้วก็จัดการ <coughs> แล้วก็จัดการเจ้าของนะครับเพื่อมันสิให้ความสะดวกเขาล่ะ เริ่มคิดแล้วที่มันนี่ คิดว่าเขาสิเตรียมการวางแผนในการเดินสายจังไหนคันเขาบ่คิดอย่างเลยหอดมือนี่เขาไปว่าเปลี่ยนยี่ดูเริ่มจินตนาการแล้วว่าเพราะว่าอีกว่าจักมือเขาสิได้ออกงานแล้วเด้นี่ นะฮะอีกจักมือนี่มือนี้10อย่าง14 อีกกี่วันครับ อีก12มื้อบ่พอ2สัปดาห์ซ้ำ คราวเดียวนั่นเด้24 25เราต้องได้ซ้อมใหญ่ ซ้อมใหญ่นี่หมายถึงว่าไฟแสงสีทุกสิ่งทุกอย่างครบนะครับบัดนี้เขาวางแผนการใช้ชีวิตเฮาแล้วบัด โดยเฉพาะคนมาใหม่นี่สิบ่รู้จังลูกเนี่ย ก็ต้องไปนำเอื้อยหมู่หยังก็ต้องเบิ่งต้องบอกกันได้โลด คันเฮาบ่วางแผนเนี่ยคันเฮาสิไปบ่เป็นเลย แล้วก็เริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าขยะเราซื้อไปกิน เก็บให้เป็นที่ ตุ่มไว้ดีๆนะครับ แล้วก็อย่าถิ่มไปทั่วมันสกปรกสุดท้ายแล้วเฮาถ้าเฮาบ่เฮ็ดจังซี่ตั้งแต่อยู่บ้านเฮาเฮาไปออกงานเจ้าภาพเป็นบ่เฮาไปกินไปซะใส่งานเพิ่นเฮาบ่เก็บ เก็บเวทีขึ้นไปขาวโอกโลกอยู่จักปลาแดกขี้ล่าจักอีหยังเนี่ยจักขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มอยู่เนี่ย เจ้าภาพผิดใจเหรอเด้ว่าเฮาคือโสกปรกแต่หมอลำขนาดนี้เพิ่นอาจสิบ่จ้างก็ได้ลำดีดีบืนล่มบืนตายคนอยู่เต็มสนามเลยบัดไปตายจอนจบบัดเก็บเวทีเราโอกโลกอยู่ความสกปรก เพิ่นอาจสิบ่จ้างเฮาก็ได้ มันเป็นอาชีพของพวกเฮานี่คืออาชีพที่เฮ็ดให้คน สร้าง